เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนต้นไม้เยอะอากาศดีร่มรื่น พื้นที่กว้างขวาง 1 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวา 1 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวาครับ น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ ติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกถนนในหมู่บ้านในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวอยู่อาศัยได้จริงครับ ติดแม่น้ำด้วยนะครับ ติดแม่น้ำลพบุรี ใกล้เซเว่นเดินทางสะดวกสบาย เข้ามาจากถนนเส้นหลักแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองถึงตัวบ้านเลยครับ ดูกันเรื่อยๆกันนะครับ ตัวบ้านต้นไม้เยอะครับ เป็นบ้าน2ชั้น ตามนี้เลย ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ ราคาเปิดมาที่ 1,500,000 บาท อยู่ตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เจ้าของขายเองครับหลังนี้ ครับคุยกับเจ้าของได้เลย ราคาก็ต่อรองกับเจ้าของได้ ถนนหนทางด้านหน้าครับ น้ำไฟสะดวก มีเพื่อนบ้าน ใกล้เซเว่น ไม่เปลี่ยวครับ ไม่กันดาร สนใจสามารถสายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ